จากหนังสือหลวงพ่อตอบปัญหาธรรม ฉบับพิเศษเล่มหนึ่ง โดยพระราชพรหมยาน หลวงพ่อพระมหาวีระถาวโร วัดท่าซุง จังหวัดอุทัยธานี ผู้ถาม หลวงพ่อครับ ถ้าหากเอาเหล้ามาผสมเพื่อเป็นกระสายยาดื่มเข้าไปแล้วศีลจะขาดไหมครับ หลวงพ่อตอบว่า อย่างเอามาผสมเป็นกระสายยานี่ ถ้าไม่ปรากฏรส ปรากฏกลิ่นนี่ไม่มีโทษ แต่ประเภทกินยาดองใช้ยาหนึ่งช้อนกาแฟ ผสมเหล้าหนึ่งไห อย่างนี้ไม่ผิดศีล ชนศีลพังไปเลย อย่างนี้ให้อภัยไม่ได้ ผู้ถาม ถ้าหากว่าผสมตามสูตรแล้วคะ คือว่าไม่ใช้ยาหนึ่งช้อนเหล้าหนึ่งไหนะคะ หลวงพ่อตอบว่า ทำตามสูตรเขาไม่เป็นไร ไม่ผิดโยม เพราะเขายังไม่ห้ามเลย แต่ว่าต้องไม่ปรากฏรส ปรากฏกลิ่นนะ การถือศีล ถ้าเคร่งเกินไปก็เดือดร้อน พระพุทธเจ้าท่านให้ปฏิบัติในทางสายกลาง หรือมัชฌิมาปฏิปทา อย่าให้มันเป็นอัตตกิลมัฏฐานุโยค คือเบียดเบียนตนเองเกินไป ต้องดูแต่พอดีพอเหมาะพอควร ในอุทุมพริกสูตร พระพุทธเจ้าท่านตรัสกับนิโครธปริพาชกบอกว่า จงอย่าทำลายศีลด้วยตนเอง อย่ายุยงส่งเสริมบุคคลอื่นให้ทำลายศีล และจงอย่ายินดีเมื่อบุคคลอื่นทำลายศีลแล้ว